มาแล้วค่ะน้องๆ ดูไว้นะคะ อย่าเยอะนะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อันนี้พี่บอกแล้วว่าทดลองนะ ทดลองดูว่าจะเข้าไหมนะ อันนี้ทดลองนะคะ ทดลอง พี่ย้ำนะว่าทดลอง บอกไว้ก่อนว่าอย่าเยอะ นะคะ แนวทางของเราวันนี้ พี่ไม่ค่อยมั่นใจหรอก ไม่ค่อยมั่นใจบอกตรง เหมือนเมื่อคืนนี้ไม่มั่นใจเลย เมื่อคืนนี้พี่ก็ แค่ทำลุ้นดู ว่าจะเข้าไหมเมื่อคืนนี้ก็เนาะ แต่ก็โชคดีที่เข้าไปนะคะน้องๆค่ะ กลัวกลัวจริงนะ ไม่ใช่กลัวอะไรหรอก กลัวน้องๆอ่ะ เสียตังค์ นะ กลัวเสียตังค์นะคะน้องๆค่ะ พี่ไม่กลัวอะไรเลย จริง นะ เราลุ้นดูนะ เบาๆนะคะน้องๆค่ะ เบาๆนะ อันนี้ดาววีของเรา อันนี้ดาวปกติ เมื่อคืนบังเอิญเข้านะคะ แต่ วันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจอยู่ดี ตัวเองทำตัวเองแค่ลุ้นนะ ก็ยังจะตาย แล้วน้องๆอ่ะเล่นอ่ะ ไม่ตายเหรอ <laughs> ลุ้นกัน โอ้ยตาย ท้องพี่ผูกเลยนะ ท้องผูกเลยนะ ท้องนี่ทั้งกับ โอ้ยเจ็บท้องทั้งอะไรไม่รู้ ลุ้นอ่ะจนเกร็งอ่ะ จนตัวเกร็งอ่ะ นะ โอ้ย อันนี้ก็อย่าพูดถึงเลย นะ อะไรนะ5กับ9ชนกัน พี่เลือกเอา5นะ น้องๆค่ะ5กับ9ชนกันนะ ดาวปกตินะ อย่าว่างงงี้งั้นนะเนาะ พี่เอาออก พี่เลือกเอา5นะ อันนี้ก็ตามนี้นะ ดูนะคะ แนวทางนะคะ น้องๆค่ะ อย่าเยอะนะ พี่บอกแล้วนะว่าอย่าเยอะ กลัวพี่ไม่มั่นใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีแต่ดาวไอ้นั่นของเราแล้วเนาะ ก็จะค่อยยังชั่วหน่อย นะ พี่ลองทำของเขาอีกดูอีก อันนี้937 937 3ตัวนะ ที่ชนกันนะ พี่ตัดทิ้งทั้ง9ทั้ง3พี่คิดว่าเมื่อคืนมาแล้ว แต่มันก็มาอีกได้ แต่พี่ไม่รู้อะ ชอบ7เนี่ย เป็นการส่วนตัวอีกแล้ว จะโดนอีกแล้ว มันไม่ใช่หรอกพี่นับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกมันชนกัน ก็ต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเนาะนะคะน้องๆใช่ไหม ก็เลยเอามาตัวเด่นเลย ไอ้ที่ชนกันนี่แหละ ชอบเด่นนัก นะ พี่รู้เลยไอ้ที่ชนกันเนี่ย จะน้อยจะมากแต่ก็เด่นนะ ก็เลยเอามานี่เลย เอา7ลองดูนะคะน้องๆว่าจะเข้าไหม เพราะว่าอันนี้มี7พี่ก็เลยเอา7เฉยๆแต่ไอ้ที่ตัดทิ้งนะขออย่ามานะขออย่ามานะสาธุเนาะ นี่เอามาตัวที่เราเล่นนี่เนาะตัวที่เราลงเนี่ยนะ คะน้องๆค่ะ ขอให้เข้าขอให้โดนเนาะขอให้ปังเนาะสาธุเด้อปู่ย่าตาทวด ต้องเล่นของแล้วเรา ขนาดแนวทางแบบดูนะแบบทำลุ้นนะ ยังขนาดนี้ถ้าเกิดเราไอ้นั่นจริงๆอะเนาะ ทำไง อันนี้แค่แนวทางแบบให้ลุ้นนะคะน้องๆค่ะอย่าจริงจังนะอย่าจริงจังนะพี่เตือนไว้ก่อนเหมือนเมื่อคืนเนี้ย พี่ก็กลัวนะยังดีนะยังเข้าแต่ไม่เข้าเจาะนะคะ นะน้องๆนะไม่เข้าเจาะเลยอะ่ะ เมื่อคืนจะแตก3ตัวอยู่แล้วไอเนี่ยของเราเนาะ ห้ามมากั้นซะงั้นเนาะ052โอ้เสียดาย ทำไมถึงทำกับฉันได้เนาะนั่นเป็นเพลงไปละ เสียงก็ไม่เพราะโอ้ตายละมาเจ็ดแจ๋วโอเคนะคะน้องๆค่ะตามนี้นะ เราไปลุ้นกันนะคะประมาณนี้ค่ะน้องๆเจอกันค่ะปังปังรวยรวยกันนะเรานะดูให้ดีๆนะ ดาวีเราปกติพี่ทำ3ตัวให้แล้วอันนี้พี่ทำ <laughs> จะมานี่หรือเปล่า236ภาวนาเนาะ สองรอบสองรอบพี่รู้ตัวแต่พี่ไม่ฆ่าทิ้งมันสกปรก ให้น้องๆดูละเอียดแล้วกันนะ ขนาดเนี่ยยังลืมนี่เอามาใส่นี่กลัวไง เพราะเขาก็เข้าบ่อยเนาะ วันนี้เป็นไง ฮานอยของเราปังไหม ปังไหม พี่จะให้เป็นรอบๆไปนะไอตัวเจาะตัวไอตัวรูดนั่นนะแต่ตัวเจาะเหมือนเดิมนะแต่ตัวรูดตัววิ่งนะพี่ให้เป็นไอ้นั่นไป เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นช่วงๆไปเนาะ วันนี้ อะไรนะเฉพาะกิจก็เข้านะคะเฉพาะกิจก็เข้านะ เฉพาะกิจกี่เด้ง2เด้งเนาะ พี่ให้ไป57ออก65เนาะ ออก65เนาะ2เด้ง และทีนี้ รอบพิเศษพี่ให้ไป57ออก65ทั้ง7 3เด้งอันนี้3เด้งรอบพิเศษเนาะ รอบปกติค่ะน้องๆค่ะ มา5มา6พี่ไม่ได้ให้ซะงั้นพี่ก็ชอบ7อยู่ดีชอบ7หรืออะไรนะ27เนาะไม่มา วันนี้2เราไม่มานะ2เราไม่มา และทีนี้พี่รอบ VIP นะคะพี่ให้7 7กับอะไรนะ7กับ6มา57ค่ะน้องๆค่ะ575ทั้งบนทั้งล่าง57เราก็ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวเจาะของเราเนาะโหวันนี้ปังสุดๆเลยค่ะ โอ้ยเกือบแตก3ตัวเสียดายเสียดายไม่แตก3ตัวสักงั้น557พี่ให้67พี่ก็ต้องเล่น พี่ก็เล่น766แล้วก็677แต่พี่ไม่อยากแกะเนี่ยเหนื่อย เพราะพี่ไม่ค่อยมีเวลาทำงานไงทำงานไม่ค่อยมีเวลาเขียนเวลา น้องๆคอมเมนต์เนี่ยพี่จะไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้นี่ได้ดูแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะทำงานนะ ถ้าหัวหน้าเห็นนี่มันก็น่าเกลียดเนาะ ถ้าเราจะทำบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะคะ พี่ก็ได้แค่ลุ้นก็ดีใจแค่นั้นเองก็เขียนต่อไปโอ้ยโดนแล้วอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะ จะลุ้นมากก็ไม่ได้เนาะช่วงพักเราก็โอเคนะ ช่วงพักก็คุยกับเพื่อนอีกก็ไม่มีเวลาจะไอ้นี่อีก ลุ้นอีก ก็ลุ้นเป็นช่วงๆนะคะน้องๆต้องเข้าใจพี่เนาะ ช่วงทำงาน เสาร์อาทิตย์นี่โอเคเต็มที่เลย นะ ทั้งมีเวลาทำทั้งนั่นโอเคประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวสายแค่นี้นะคะเจอกันค่ะปังๆรวยๆค่ะ